วันนี้เสนอเรื่องการเฉลิมฉลองความสำเร็จค่ะ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ทำไมถึงสำคัญ
ครับ
เราจะมาคุยกันนะคะว่า การที่เราหยุดแป๊บหนึ่งเพื่อชื่นชมยินดีกับก้าวเล็กๆ ของตัวเองเนี่ย มันส่งผลดียังไงกับใจกับสมองเราบ้าง
ครับผม
ลองนึกถึงบรรยากาศแบบความสุขสนุกสนุกในเทศกาลบ้านเราดูสิคะ
อือหือ
การที่เราหยุดชื่นชมความสำเร็จ ก็เหมือนเราสร้างเทศกาลเล็กๆ ให้ชีวิตเราเองได้เหมือนกันนะคะ
เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยครับ เรื่องเทศกาลส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ
เพราะจริง ๆ แล้วมันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มารองรับเลยนะ
ยังไงเหรอคะ
คือเวลาเราฉลอง หรือแค่รับรู้ว่า เฮ้ย เราทำอะไรสำเร็จ
ค่ะ
สมองเราจะตอบสนองทันทีเลยครับ
หมายถึงพวกสารเคมีในสมองที่เขาพูดกันหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ตัวหลักๆ เลยคือโดปามีน
อ๋อ โดปามีน
ครับ ที่เขาเรียกว่าสารแห่งความสุข พอมันหลั่งออกมาเนี่ยเราก็จะรู้สึกดี
ค่ะ รู้สึกดีมีความสุข
ใช่ครับ แล้วก็มีแรงจูงใจอยากจะทำพฤติกรรมนั้นซ้ำอีก เหมือนสมองให้รางวัลตัวเองโดยตรงเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นกลไกรางวัลของธรรมชาตินี่เอง
ครับผม
แล้วถ้าเราฉลองกับคนอื่นล่ะคะ มีผลต่างกันไหม
มีครับ การฉลองร่วมกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน เพื่อนร่วมงาน
ค่ะ
มันจะไปช่วยกระตุ้นการหลั่งออกซิโทซิน
อ๋อ ฮอร์โมนความรักความผูกพัน
ใช่ครับ ตัวนั้นเลย มันช่วยสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีทำให้รู้สึกเชื่อมโยงกัน รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม
ฟังดูแล้วการฉลองนี่ไม่ใช่แค่เรื่อง โอ้ยรู้สึกดีแป๊บๆนะคะ
ถูกต้องครับ ประโยชน์มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย
ค่ะ
ที่ชัดมากๆ คือมันช่วยลดความเครียดได้
จริงเหรอคะ
ครับ เพราะมันลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลได้ หรือฮอร์โมนความเครียดนั่นแหละครับ
โห แค่ฉลองเล็กๆ น้อยๆ เนี่ยนะคะ ช่วยลดเครียดทางกายภาพได้เลย
ใช่ครับ แม้จะเรื่องเล็กน้อย แต่การหยุดรับรู้ชื่นชมมันสักหน่อย ก็ส่งสัญญาณให้ร่างกายผ่อนคลายได้
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องความทรงจำอีก สมองเราจะจำเหตุการณ์ที่มันเกี่ยวกับอารมณ์ได้ดีกว่า
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
การฉลองก็เลยช่วยสร้างความทรงจำดีๆ ที่มันแข็งแรงขึ้น แล้วพอเราอารมณ์ดี สมองส่วนหน้า
ค่ะ
ที่ใช้คิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา มันก็จะยืดหยุ่นขึ้นทำงานได้ดีขึ้น ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ไปด้วยเลยครับ
น่าทึ่งมากค่ะ มันเชื่อมกันไปหมดเลยนะคะ อารมณ์ ความจำ ความคิดสร้างสรรค์
ยังไม่หมดนะครับ การที่เรามีทัศนคติบวก มีความยืดหยุ่น หรือ resilience เนี่ย
ค่ะ
ผ่านการฉลองความสำเร็จ มันก็ช่วยให้เรารับมือกับความท้าทายใหม่ ๆ ได้ดีขึ้น
อืม
แม้แต่การที่เราเรียนรู้จากข้อผิดพลาด หรือว่าผ่านเรื่องยากๆมาได้ ก็ถือเป็นก้าวสำคัญนะ ควรค่าแก่การรับรู้ชื่นชม ไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไร
เห็นด้วยเลยค่ะ
แล้วท้ายที่สุดทั้งหมดที่ว่ามา มันส่งผลดีต่อสุขภาพกายโดยรวมด้วยนะครับ ทั้งภูมิคุ้มกัน ความดันโลหิต หรือสุขภาพหัวใจ
โห ประโยชน์เยอะจริง ๆ ค่ะ เข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมถึงสำคัญ คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะเอามาปรับใช้ในชีวิตจริงยังไงได้บ้างคะ
ครับ
ต้องรอแบบได้เลื่อนตำแหน่งใหญ่ๆทำโปรเจกต์ยักษ์สำเร็จก่อนไหม
ไม่จำเป็นเลยครับ อันเนี้ยสำคัญมาก คือหัวใจมันอยู่ที่การฉลองชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ หรือ small wins ในแต่ละวันนี่แหละครับ
ชัยชนะเล็กๆ น้อย
ใช่ครับ เช่น ทำงานที่ตั้งใจไว้เสร็จ อ่านหนังสือจบตามเป้า ออกกำลังกายได้ตามแผน
ๆ ค่ะ
การรับรู้ความสำเร็จเล็กๆ พวกนี้ มันสำคัญมากในการสร้างโมเมนตัมให้เราไปต่อ
การกำหนดหลักชัยหรือ milestone เล็กๆ ระหว่างทางก็ช่วยได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ทำให้รู้สึกว่า เออ เราคืบหน้าไม่ท้อไปซะก่อน
ใช่เลย กำหนดหลักชัยให้ชัดเจน สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ ส่วนรูปแบบการฉลองนี่ปรับได้เยอะแยะเลย
เช่นอะไรบ้างคะ แนะนำหน่อยค่ะ
อาจจะง่ายๆเลย ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ น้อยๆ
ค่ะ
อย่างพักผ่อนดูซีรีส์เรื่องโปรด กินของอร่อยที่ชอบ ซื้อของเล็กๆ น้อยๆ ที่อยากได้
อืแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ
ครับ หรือจะแบ่งปันข่าวดีกับคนที่เรารัก เพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานก็ได้ การที่คนอื่นรับรู้ชื่นชมเราก็เป็นรางวัลที่ดีมากๆครับ
เยี่ยมส่วนตัวขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ เช่น จดบันทึกความสำเร็จทุกวัน
ดีเลยครับ
หรือมีเครื่องดื่มพิเศษไว้ฉลองเบาๆ ส่วนในที่ทำงาน การชื่นชมกันในทีมหรือ shout out
ครับ
การเลี้ยงข้าวกลางวันมอบรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ก็สร้างบรรยากาศดีๆ ได้
ใช่ครับ
ลองนึกถึงบรรยากาศแบบเทศกาลบ้านเราไหมคะ สงกรานต์งานบุญอะไรแบบนี้
อ่า ครับครับ
ที่มีการแบ่งปันอาหาร แสดงความขอบคุณ มีกิจกรรมสนุกๆ เราเอาแรงบันดาลใจตรงนั้นมาปรับใช้ได้เลย สร้างบรรยากาศฉลองความสำเร็จของเราเอง
ไอเดียดีมากครับ การนำกลิ่นอายความสุขแบบเทศกาลมาใช้นี่น่าสนใจจริงๆ
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือทำให้การฉลองนั้นมันมีความหมายสอดคล้องกับความพยายามความสำเร็จของเรา
ค่ะ
แล้วก็ใช้โอกาสนี้ขอบคุณคนที่สนับสนุนเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อม
สำคัญมากเลยค่ะเรื่องขอบคุณ
ครับผม
แล้วนอกนั้นมองย้อนไปชื่นชมแล้วก็ต้องไม่ลืมมองไปข้างหน้าต่อไปด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ การฉลองเหมือนเป็นการเติมพลังเพื่อก้าวต่อไป
ค่ะ
อยากพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ครับ
สรุปได้ว่าการหยุดเพื่อฉลองความสำเร็จไม่ว่าเล็กหรือใหญ่เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับ
ทั้งต่อใจเรา แรงจูงใจ ความสัมพันธ์ แล้วก็ช่วยสร้างวัฒนธรรมที่แบบชื่นชมความก้าวหน้า เติมพลังให้เราเดินต่อไปอย่างมีความสุข
ใช่เลยครับ การสร้างช่วงเวลาชื่นชมยินดีแบบเนี้ยก็เหมือนเราสร้างเทศกาลส่วนตัวเล็กๆ ที่เติมความสุข เติมสีสันให้ชีวิต
ค่ะ
ลองหาแรงบันดาลใจจากรอบๆตัว หรือจากวัฒนธรรมดีๆ อย่างเทศกาลต่างๆ ของไทยนี่แหละครับ มาสร้างวิธีฉลองในแบบของเราเองได้เลย
คำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูนะคะ ว่าในสัปดาห์นี้มีความสำเร็จเล็กๆอะไร ที่ควรค่าแก่การหยุดฉลองสักครู่บ้าง
เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันครับ